กลิ้งลูกบอลของคุณไปให้ถึงตรงกลางอย่างระมัดระวัง ผมจะพยายามนะครับ เฮ้ย มันยากอยู่นะ เฮ้ย คือแบบ เฮ้ย ควบคุมยากจัดจัดเฮ้ย อย่า อย่า เฮ้ย เบรกหน่อย ไอ้หนุ่ม เบรกหน่อย เฮ้ย มีเวลาปะนี่ เฮ้ย โห ตรงกลางนู้นเลยเออ โอ้โห แล้วคือแบบไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้เลย โอ้โห มินิเกมจริงปะนี่ ทำไมมันยากจัดเลยอ่ะ ผมจะต้องได้ดิ เออ ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย เวลา 25 วิ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ เออ โอ้โห <laughs> มินิเกมจริงปะนี่ พื้นเคลื่อนที่มรณะ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ น่าสนใจว่ะ จงเอาชีวิตรอด เออ มันต้องรอดอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> คือแบบ มันนึกจะไปมันก็ไปอ่ะ ดูดิ มันจะเลี้ยวมันก็มันไม่บอกเลย <laughs> อีกกี่วิ โอ้โห 39 วิ เวลาจะหมดมันจะเร็วชัวร์เลย น่าจะอย่างนั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห เพื่อนตายรัวๆเลย ผู้รอดชีวิตอีก3คน กับอีกแมว1ตัว <laughs> แมว มันโดนเหรอวะ ผมถามจริง วิ่งวิบากยอดเขาสูง นึกภาพไม่ออกเลย มันเป็นยังไงนี่ ไปถึงยอดเขา โอเค ไป แข่งกันอย่างนี้เหรอ เออ เฮ้ย ไอคนนั้นมันช้ำว่ะ มันช้ำว่ะ เออ มันนำโด่งเลย มันช้ำจริง เฮ้ย เฮ้ย แย่ละ ชิดซ้าย ชิดซ้าย เฮ้ย แล้วทำไมโดนผมอะ แล้วทำไมคนอื่นไม่โดนอะ เอ้า เอ้า แล้วมันเล่นต่อได้เหรอเมื่อกี้ โอ้โห เลยจะเชื่อเลย มือใหม่เหรอ อันนี้ผมมือใหม่เหรอ <laughs> เส้นทางรถไฟสุดอันตราย มันจะซักแค่ไหนกันเชียว มันจะซักแค่ไหนกันเชียว อยู่หลังๆเลย เออ หลังๆเลย เฮ้ย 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 ผมจะตายแล้วน่ะ เลือดหลอด <laughs> เลือดเหลือครึ่งหลอด เฮ้ย อันตรายจริง อันตรายจริง ที่เงียบอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับ หลุนแบบ เผลอไม่ได้เลย <laughs> มินิเกมอะไรวะน่ะ <laughs> ไม่เคยชนะเลย ไม่จะเชื่อ ไปที่ระเบียงพระราชวัง เออ นึกสภาพไม่ออกเลย จะตายท่าไหนเนี่ย <laughs> หาทางไปที่ระเบียงเป็นคนแรกโอเค เฮ้ยแล้วคนนู้นเฮ้ยเขาไปยังไงอะเมื่อกี้เวลายังไม่ถอยหลังเลย เอา ซ้ายขวาไอ้นมเออซ้ายก็ซ้าย เอาที่เดิมนี่ ที่เดิม เอาไปตัวนี้แล้วกัน เออมา ระเบียงใช่ไหมระเบียง เออ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก มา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  เออนี่ระเบียงมันต้องทางนี้ อุ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ30 วิ ขวา เฮ้ย ตรง ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ ไอ้หนุ่มทางไหนนี่บอกหน่อยทางนี้เหรอ โอ้ยังหาทางอยู่เลยเขาชนะไปแล้ว เพดานบีบอัดโอเคด่านนี้ผมมีประสบการณ์อยู่ เออมาผมจะชนะด่านนี้แหละ ประสบการณ์ผมมี เออลงไปเลย ลงดิเออ เอาไอ้นมไม่ลงเออ นี่สีฟ้าน่ะเออลงสีฟ้าเลย มันเหมือนกับเก้าอี้ดนตรีนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น ขอจองเลยละกันตรงนี้ เหลืออีกกี่รอบนี่ เฮ้ยอันนี้นี่ เออ เนี่ยครับมันจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ลงหลุมแล้วก็ตาย โอ้โดนทับเลย อย่าแย่งอย่าแย่งเอ้ยอย่าดิ เออ <laughs> สวัสดีครับผมรอไหมครับ <laughs> มันเหลืออีกกี่รอบนี่ เอ้าชนะเออโอเค ผมบอกแล้วผมมีประสบการณ์ สงครามเรือว่ะ ผมจะเป็นกัปตันเองนะครับ ถล่มทีมตรงข้าม โอเคมา มันต้องตะแคงยิงอย่างนี้ เออ <laughs> ทำไมมันยิงไม่ค่อยออกนี่ ปืนด้านเหรอ เออยิงไปเลย โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ โดนอะไรอะ <laughs> ดักหน้าวะ การยิงแบบดักหน้าวะ เอ้ยทำไมมันอึดจังอะ ไอ้นมยา มาปาดหน้า เฮ้ยคันนี้ยังไม่ตายเลยดูดิ โคตรอึดเลย มันโคตรอึดหรือว่ายิงไม่โดนนี่ เออยิงดักหน้าไปเออ เออ เฮ้ยเรือไฟไหม้เรือไฟไหม้ <laughs> เรือขายไก่ย่างวะนี่ โอ้โห ควันท่วมขนาดนี้ มา ไปจันหน้ากันปะล่ะ เอาปะล่ะ เลือดน้อยแต่ 100% นะครับ เออ โอเค ชนะ หุ่นยนต์ทำลายล้าง เออ เดี๋ยวผมจะล้างเอง มา มันทำลายล้างยังไงอะ เดี๋ยว <laughs> หุ่นยนต์หลับเออ มาหลับในหน้าที่เฉย ถามจริง โอ้ ไม่น่ากลัวเลย มายืนนิ่งอย่างนี้ไม่น่ากลัวเลย โอ้ ชนะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ <laughs> เห็นชื่อตลกไว้ก่อนเลย ต้อนไก่ โอ้โห น่ารักจัด ต้อนไก่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไปนู่น เออ เข้าไป เข้าไป เข้าไปเลย นี่สามตัวผมเอาหมด ตรงนี้ผมเอาหมดเลย ผมเอาหมดนะครับ ตรงนี้ผมเอาหมดเลย ผมเอาหมด ผมเอาหมดเลย โลภมากกราฟจะหายไหม มาดู เออ เข้าไป เข้าไป บวกรัวๆ <laughs> เอาแมวได้ไหม ต้อนแมวได้ไหม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไก่สีขาว มันต้องบวกเยอะแน่ๆเลย เอ้ยเอ้ย มันวิ่งเร็วจัด เข้าไปดิ เออ บวกได้เลย อุ้ย บวก 3 เลย ต้องเอาสีขาว ต้องเอาไก่สีขาว เข้าคอกคนอื่นได้ไหม <laughs> ไม่ได้ว่ะ มันมีลูกศรชี้อยู่ ไอ้หนุ่มเลี้ยวซ้ายดิ เอาเดินเข้าไปเองเลยเหรอตัวนี้ เอ้า <laughs> เชื่องจัด หมดแล้ว ผมได้เก้าตัว ชนะไหมนี่ เออ ชนะว่ะ ว่ะ เฮ้ย ผมช่ำว่ะ ต้อนไก่อย่างนี้ผมช่ำว่ะ